ยินดีต้อนรับกลับสู่ RAH Auto Garage วันนี้เรากำลังจะพาคุณดำดิ่งไปสู่เรื่องราวที่กำลังเขียนประวัติศาสตร์ทางทหารบทใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องราวที่ฟังดูราวกับนิยายไซไฟหรือภาพยนตร์สงครามฟอร์มยักษ์ แต่ทั้งหมดนี้คือความจริงกำลังเกิดขึ้นแอร์ละมันเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ราชอาณาจักรไทยได้เปิดตัวเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาเองภายในประเทศ ไม่ใช่เครื่องนำเข้าไม่ใช่เครื่องมือสองจากชาติมหาอำนาจ แต่เป็นผลงานที่สร้างขึ้นด้วยน้ำมือคนไทยภายใต้ความลับเข้มงวดและเพิ่งถูกเปิดเผยต่อสายตาโลกในการเปิดตัวครั้งประวัติศาสตร์ที่ทำให้ทั้งพันธมิตรและคู่แข่งต้องตะลึง คำถามที่ทุกคนสงสัยคือมันทรงพลังแค่ไหนมีขีดความสามารถอะไรและราคาที่แท้จริงคือเท่าไรวันนี้เราจะพาคุณเปิดม่านความลับโครงการทางทหารที่ลึกลับที่สุดของไทย เครื่องบินขับไล่ลำแรกที่พัฒนาโดยคนไทยอย่างแท้จริง ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก จากสหรัฐอเมริกาหรือกริเพนจากสวีเดนทุกลำคือการซื้อหรือได้รับอนุญาตผลิต แต่วันนี้ยุคนั้นกำลังจะสิ้นสุดลง ตลอดเวลากว่าทศวรรษมีกระแสข่าวลือแพร่สะพัดในวงการกลาโหมว่า ไทยได้ทุ่มทรัพยากรเข้าสู่โครงการลับเพื่อพัฒนาเครื่องบินขับไล่ลำใหม่ระดับ ห้า เจเนเรชัน ซึ่งหลายคนเคยปรามาสว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับประเทศที่มีขนาดและงบประมาณอย่างไทยแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า ความเงียบก็ถูกทำลายณรันเวย์ลับใกล้นครราชสีมาภายใต้การคุ้มกันอย่างเข้มงวดและป้องกันการตรวจจับจากดาวเทียม ประเทศไทยได้เปิดตัว โปรเจกต์การูดา เครื่องบินขับไล่ล่องหนที่สร้างโดยไทยเอง ชื่อโครงการมาจาก ครุฑ สัตว์ในตำนานไทยผู้พิทักษ์และนักรบซึ่งสะท้อนถึงเจตนารมณ์ใหม่ของไทยในการปกป้องน่านฟ้าด้วยพลังจากน้ำมือคนไทยเอง สิ่งแรกที่ทุกคนเห็นแล้วต้องตะลึงก็คือรูปลักษณ์อันล้ำอนาคตของมันมุมที่คมตัวถังที่เรียบแบนปีกที่กวาดไปด้านหลังทั้งหมดคือดีไซน์ที่ตะโกนคำว่า สตีล ออกมาอย่างชัดเจนวิศวกรไทยได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินขับไล่รุ่นเรือธงอย่าง เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกาและ เจ ยี่สิบ ของจีนแต่การุดาไม่ใช่การลอกเลียนมันถูกออกแบบให้เล็กกว่าคล่องตัวกว่าเหมาะกับสภาพแวดล้อมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถูกสร้างให้ขึ้นบินจากรันเวย์สั้นได้และทนทานต่ออากาศร้อนชื้นโดยไม่สูญเสียสมรรถนะตัวถังผลิตจากวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ที่คิดค้นในประเทศ โดยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยไทยและบริษัทด้านกลาโหม นี่ไม่ใช่การนำเข้ามารีแบรนด์แต่มันคือก้าวกระโดดครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมการบินไทย ในด้านสมรรถนะการุดาทำให้โลกตะลึงเครื่องยนต์คู่ให้แรงขับสูงทำให้บินแบบซูเปอร์ครูซได้ที่ความเร็วมัค หนึ่งจุดหก โดยไม่ต้องใช้ afterburner และเมื่อเร่งเต็มที่สามารถทะลุมัค สอง ได้รัศมีปฏิบัติการมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรครอบคลุมทั้งอันดามันไปจนถึงทะเลจีนใต้ อัดแน่นด้วยระบบเอวิโอนิกขั้นสูงและระบบคอมพิวเตอร์การบินที่เขียนโค้ดในประเทศ คอกพิทเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบมาพร้อม Helmet Mount Display ที่ให้นักบินล็อกเป้าด้วยการมองเพียงครั้งเดียว เรดาร์ที่ติดตั้งเป็น เอ อี เอส เอ ซึ่งไทยพัฒนาขึ้นเองสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันทั้งทางอากาศและทางทะเล สิ่งที่ทำให้มันเหนือชั้นคือความล่องหน ช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวทำให้มันพกอาวุธทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นดินได้ โดยไม่ทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ง่าย ระหว่างการทดสอบลับมันได้จำลองการโจมตีทางอากาศใส่เป้าหมายทางทะเลโดยไม่ถูกเรดาร์ของสถานีตรวจการใกล้เคียงตรวจพบเลยแม้แต่น้อย นั่นหมายความว่าวันนี้ไทยไม่ได้มีเพียงเครื่องบินขับไล่ แต่มีอาวุธยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ ที่สามารถโจมตีโดยศัตรูไม่รู้ตัวและหายไปก่อนที่ใครจะทันตั้งหลัก แต่คำถามใหญ่คือไทยทำได้อย่างไรในราคาที่เอื้อมถึง เพราะปกติการพัฒนาเครื่องบิน ห้า เจเนอเรชันต้องใช้เงินนับแสนล้านดอลลาร์อย่าง เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกาก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนแต่ไทยกลับทำได้ด้วยงบที่ถูกกว่าหลายเท่า เคล็ดลับคือการเลือกลงทุน ไทยไม่ได้สร้างทุกอย่างใหม่หมด แต่โฟกัสในเทคโนโลยีหลักที่สำคัญ เช่นซอฟต์แวร์ระบบเอวิโอนิกและวัสดุสตีลโดยใช้ชิ้นส่วนที่ไม่อ่อนไหวจากต่างประเทศ เช่นเครื่องยนต์ซึ่งเชื่อว่าถูกพัฒนาต่อยอดจากแบบแปลนเดิม แต่ปรับแต่งในประเทศขณะที่ระบบหลักทั้งหมดคือผลงานคนไทย รายงานระบุว่าตลอดโครงการใช้งบประมาณราว สี่จุดห้า พันล้านดอลลาร์ถือว่าใหญ่สำหรับไทยแต่เมื่อเทียบกับมหาอำนาจยังถือว่าน้อยมาก โดยราคาต่อเครื่องเมื่อผลิตจริงอาจอยู่ที่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ซึ่งใกล้เคียงกับ เอฟ สามสิบห้า แต่ถูกปรับแต่งมาเพื่อภารกิจของไทยโดยเฉพาะ นี่หมายความว่ากองทัพอากาศไทยจะไม่เพียงแต่มีเครื่องบิน แต่จะสามารถสร้างดูแลและอัปเกรดเองได้ในประเทศสร้างงานพัฒนาทักษะและทำให้ไทยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติอีกต่อไป สิ่งนี้อาจมีค่ามากกว่าตัวเครื่องเสียอีก เพราะมันคืออธิปไตยอย่างแท้จริง แน่นอนยังมีผู้วิจารณ์หลายฝ่ายกังวลว่าไทยจะสามารถรักษาและพัฒนาการุดาให้ทันสมัยในระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีได้หรือไม่ขณะที่ศัตรูอาจมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมา แต่ผู้สนับสนุนมั่นใจโดยชี้ไปที่การเติบโตของอุตสาหกรรมการบินไทย และความร่วมมือกับบริษัทต่างประเทศ อย่างไรก็ตามแม้การุดาจะยังไม่เหนือกว่า เอฟ สามสิบห้า หรือ เจ ยี่สิบ ในการรบจริงแต่มันไม่จำเป็นต้องชนะมหาอำนาจ มันแค่ต้องทำให้ไทยควบคุมน่านฟ้าของตนเองได้ และในแง่นี้มันประสบความสำเร็จแล้ว เมื่อเข้าไปในคอกพิทนักบินทดสอบต่างบอกว่ามันควบคุมง่าย ตอบสนองไว fly by wire ให้การควบคุมที่นุ่มนวลไม่แพ้เครื่องตะวันตก แผงควบคุมเป็นดิจิทัลทั้งหมดมอบมุมมองเสมือนจริงของสนามรบอาวุธถูกสั่งการได้เพียงพริบตา และการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างเครื่องบิน โดรนสถานีภาคพื้นและเรือรบเกิดขึ้นทันทีแบบเรียลไทม์ สิ่งนี้คือพลังที่แท้จริงการุดาไม่ได้ถูกออกแบบมาเป็นหมาป่าเดียวดาย แต่มันคือส่วนหนึ่งของฝูงอัจฉริยะที่จะทำงานประสานกันในสนามรบยุคใหม่ การเปิดตัวครั้งนี้มีผลสะเทือนมหาศาล สำหรับไทยมันคือสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจ สำหรับประเทศเพื่อนบ้านมันคือสัญญาณเตือนหลายชาติในอาเซียนเริ่มพูดถึงการเร่งปรับปรุงกองทัพอากาศของตน สำหรับมหาอำนาจโลกมันคือตัวบ่งชี้ว่ายุคที่มีเพียงสหรัฐอเมริกา จีนหรือรัสเซียที่มีเทคโนโลยี ห้า Generation กำลังสิ้นสุดลงประเทศผู้ซื้อกำลังกลายเป็นผู้ผลิต สมดุลกำลังเปลี่ยนไปและไทยกำลังก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางขององค์การเปลี่ยนแปลงนี้ สิ่งที่น่าทึ่งไม่แพ้ตัวเครื่องคือ ความลับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาไทยสามารถปิดบังโครงการนี้จากสายตาโลก การก่อสร้างเกิดขึ้นในพื้นที่ปิดลับ คนงานทุกคนถูกบังคับให้เก็บความลับ สาธารณชนไม่เคยรู้กระทั่งวันที่เปิดตัวแม้แต่หน่วยข่าวกรองต่างชาติก็ถูกหลอก ดาวเทียมที่จับภาพได้ก็คิดว่าเป็นเพียงโมเดลจำลอง นี่คือการพรางที่แทบจะน่าทึ่งพอๆกับตัวเครื่อง และทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าไทยยังซ่อนอะไรไว้อีกหรือไม่ ตอนนี้เครื่องต้นแบบกำลังเข้าสู่การทดสอบอย่างเข้มงวดการูด้ากำลังเปลี่ยนหลักนิยมการรบทางอากาศของไทยไปตลอดกาล ราคาสูงความเสี่ยงมีแต่ผลตอบแทนคืออธิปไตยและศักดิ์ศรี ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องรอเครื่องจากต่างชาติอีกต่อไป นับจากนี้ไทยมีปีกของตัวเอง ปีกที่สร้างด้วยมือของคนไทยเพื่อปกป้องผืนฟ้าไทย แล้วอนาคตล่ะ ในระยะสั้นไทยมีแผนผลิตจำนวนจำกัดเพื่อใช้เป็นต้นแบบ หากสำเร็จจะเข้าสู่การผลิตเต็มรูปแบบ และแทนที่ เอฟ สิบหก เก่าในอีกทศวรรษ นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าหลายประเทศในแอฟริกาและเอเชียใต้แสดงความสนใจซื้อ หากเป็นจริงไทยจะไม่ใช่เพียงผู้ซื้อแต่จะกลายเป็นผู้ขายเครื่องบิน ห้า Generation เข้าสู่ตลาดโลก ในโลกที่เทคโนโลยีคืออำนาจการเปิดตัวการูด้าคือหลักฐานว่าประเทศเล็กๆ ก็สามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ได้หากมีความจำเป็นศักดิ์ศรีและวิสัยทัศน์มันไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือคำประกาศคำเตือนและเป็นภาพแห่งอนาคตที่ไทยจะกำหนดชะตากรรมของตัวเองบนท้องฟ้า และเมื่อการูด้าคำรามขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นครั้งแรก ความจริงหนึ่งได้ถูกประทับลงในประวัติศาสตร์ น่านฟ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ขอบคุณที่รับชม RAH Auto Garage หากคุณชอบการเจาะลึกเรื่องราวเครื่องบินขับไล่ลับสุดยอดของไทยในวันนี้ และอยากติดตามรีวิวเทคโนโลยีทางทหาร รถยนต์รถกระบะและทุกสิ่งที่ขับเคลื่อนโลกของเรา อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปโหลดนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันน่าทึ่งไปกับเครื่องจักรที่กำหนดอนาคตโลกของเรา แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า